ไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหน่วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ นะคะทางสำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะได้ติดตามผลผลิตความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ พันเอกสันทัศน์ชำนาญเวชค่ะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริค่ะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ตำบลผึ่งแดดตำบลดงมอนและตำบลบ้านโคกค่ะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารประกอบด้วยโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสองกลุ่มค่ะส่งเสริมการเลี้ยงสุกรพื้นเมืองสองกลุ่มโครงการขุดสระเก็บ เอ่อน้ำในไร่นาสวนผสมค่ะจำนวน สิบสาม แห่งพร้อมโครงการประกอบได้แก่การเลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงเป็ดเทศค่ะเลี้ยงปลาแล้วก็พืชผักสวนครัวและไม้ผลยืนต้นค่ะเพื่อสร้างรายได้ลดรายจ่ายค่ะ
โดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับมีผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเข้าร่วมพบปะเยี่ยมชมผลผลิตจากการดำเนินกิจกรรมของเกษตรกรและกลุ่มอาชีพที่เข้าร่วมโครงการพร้อมให้คำแนะนำในการพัฒนาต่อยอดเพิ่มผลผลิตสร้างเครือข่ายเกษตรกรให้เข้มแข็งตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไปครับ